คุณคิดว่าตัวเองปลอดภัยจากกลุ่มคนที่ใช้วิธีข่มขู่มากแค่ไหน
เออ
เออนี่นายกลับเข้าไปสนุกต่อเถอะส่วนฉันขอตัวก่อนเนี่ยนี่เอารถมาหน่อยแล้วเด็กแล้ว
มาเออเออ เออ เออ เออเออท่านครับท่านจะขับรถเองเลยเหรอครับเดี๋ยวเนี้ยเขาตั้งด่านกันเยอะนะครับท่าน
อ้าว
รุ่นพี่จะขับรถกลับเองเหรอครับ
ซื้อมาขับนะไม่ใช่มาจอด
เรียกคนขับรถแทนเถอะครับวันนี้พี่ดื่มเยอะเหมือนกันนะเมาแล้วอะพี่
อืมฮะ ไม่ดีอะครับเมาไม่ขับนะ
ครับครับ นี
ค่รับอันตราย
บ้านของฉันเนี่ยแค่ข้ามถนนไปก็ถึงแล้วนะอย่าห่วงเลยจะเรียกคนขับแทนทำไมให้เปลืองล่ะจริงไหมน้องเออ
อ้าว
เออไปไปไปสบายมากเลย
คุณคิมขับรถกลับบ้านเองทั้งๆที่กำลังเมาเพราะคิดว่าบ้านอยู่ใกล้ๆ
อ้าวอันนี้นี่มันมันอะไร ทางวันเวเหรอเนี่ยมาทำไมดูไม่ออกอ่ะเนี่ยเออยังไงเนี่ยไปยังไง ฮะ อืม
และในตอนนั้นเอง
อุ๊บโอ้ยโอ้อุ้ย
พอเลี้ยวเข้าถนนที่ต้องเดินรถทางเดียวก็ชนเข้ากับมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
โอ้ย อะไรนะ ตุ้มเลยตุ้มเลย
เมื่อลงรถมาดู
โอ
ก็เห็น้คนขับมอเตอร์ไซค์
ย เฮ้ย
โอ้ย
คุณครับเออคุณครับคุณครับเป็นอะไรหรือ
นอนกลิ้งอยู่
โอ้ย
เปล่าครับเนี่ยฮะลุกขึ้นก่อนครับลุกขึ้นก่อนครับบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับเนี่ยฮะ
โอ้ โอ้ย อุ้ย โอ้ยจะบ้าตาย
เป็นยังไงครับหายใจได้อยู่ไหม ไม่เป็นไรใช่ไหมครับฮะเป็นไรหรือเปล่าครับเนี่ย
อืม นี่คุณไม่เห็นป้ายหรือไงทางวันเวนะคุณเห็นไหม
ฮะ ก็ก็เห็นนะครับ
โอ
ไม่คิด้ว่าจะชนนี่ครับเสียใจจริงๆ
นอกจากจะวิ่งสวนทางในทางวันเวย์แล้วเขายังเมาแล้วขับอีกด้วย
โอ
อ้าว้อุ้ยเกิดอะไรขึ้นครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับผม
ยผมผมผมขอโทษนะนะขอโทษจริงๆนะ
โอ้
เอ๊ะ
ขอโทษนะ
ย
เอ้าเอ๊ะเอ้าโอ้เอ๊ะนี่ลูกค้าร้านเรานี่
เป็นไง ขาหักไหมเนี่ย เออ
นี่คุณเมาแล้วขับ
ครับ
แถมยังทำผิดกฎจราจรแบบนี้อีกอย่างเงี้ย
ก็ก็
เออ
ปล่อยไม่ได้แล้วนะ
ก็
เรียกตำรวจมาเลยดีกว่านะเรียกตำรวจมาเลยนะ
เออนี่ เห็นเห็นเห็นใจกับผม
โอ
อ้าว
หน่อยเถอะ
้
แหมดูไปดูมาก็ไม่เจ็บมากนี่ครับผมว่าเรียกประกันก่อนที่เรื่องราวจะบานปลายดีกว่านะครับ
นะครับน้องครับ อุ้ยใจเย็นใจเย็นครับน้อง
เรียกประกันดีกว่าครับ
ตาสว่างแล้วตอนเนี้ย
นี่ นี่คุณ เห็นรถผมล้มไม่เป็น
เออ
ครับ
ท่าอยู่นั่นหรือเปล่าอ่ะไม่ต้องมาต่อรองหรอกเรียกตำรวจมาเลยดีกว่าน
เออ
คือว่าคือว่า
ะ โอ
อย่าทำแบบ
้
เออ
นี้เลยนะครับเดี๋ยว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 ผมเนี่ยจ่ายค่าซ่อมรถกับค่ารักษาพยาบาลเองทั้งหมดเลยไม่ให้น้องลำบากก็เป็นไง
แหม
อืม
เข่าทรุดเนี่ยสบายดีไหมนะนะนะเดี๋ยวพี่
เห็นใจ
โอ
จัดการให้เอง้อ่ะนะ
เออนั่นน่ะสิครับเห็นใจเธอนะครับฟังฟังดูแล้ว
โอ้ย
มันก็เป็นความคิดที่ดีเหมือนกันนะครับพี่ครับ
จ้าน้อง
เอ้ยคนเราเนาะงั้นผมจะส่งค่าซ่อมไปแล้วกันนะแล้วขอนำบัตรไว้ด้วยนะพี่นะ
นะ เห็นใจด้วยนะครับครับผมน้อง อ่ะครับ
เออเออ
ได้ครับได้ครับดอกครับนี่ครับนำบัตรของพี่นะครับ
อ่ะพี่ยื่นนามบัตรเลยพี่
ตาสว่างเหลือเกิน ครับน้อง
โชคดีที่การต่อรองสำเร็จแต่ว่า
โอ้ย อืม
อืมเอ้
เฮ้ยสุดยอดไปเลยแก
ยฮะไง ฮะ
บอกแล้วไง จุดนี้ทำเลทองเลยนะ
ฮะ ฮะ ฮะเอ้ยเนี่ยคนเขามองเราอยู่นะแยกย้ายกันดีกว่าเดี๋ยวไม่เนียน
<laughs> ฮะ ขับรถเข้าทางวันเวย์แถมยังเมาด้วย เมาแล้วขับ
อืม
<laughs> ต้องจับอย่างเดียว
เดี๋ยวฉันจะติดต่อไปเองนะรอหน่อยแล้วกัน
อืม
ไม่ต้องใจร้อนเออ
รถที่มักจะตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มมิจฉาชีพสร้างสถานการณ์เพื่อเรียกร้องเงินก็คือรถที่ทำผิดกฎหมายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการซุ่มรออยู่บริเวณที่คนทำผิดกฎหมายกันบ่อยๆหรือการติดตามมาจากร้านอาหารที่มีการขายเหล้าแล้วสร้างอุบัติเหตุขึ้นจากนั้นก็เกิดการต่อรองค่าเสียหายต่างๆเกิดขึ้นตามมาด้วยนะครับเป็นสิ่งที่คนร้ายจ้องที่จะเล่นงาน
สิบห้านาทีก่อนเกิดอุบัติเหตุ
ฮัลโหลคราวนี้เขาต้องไปทางนั้นแน่ๆเลยกะเวลาให้ดีนะคราวนี้คงได้อีกเยอะเลยเตรียมตัวไว้ด้วย พี่ครับขับรถดีๆนะครับ
จ้าน้องจ้าบายมาก
เป็นกำลังใจให้
พนักงานจะเป็นคนเลือกลูกค้าที่เมาแล้วขับจากนั้นก็ติดต่อคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อก่อเหตุตอนที่คนขับขับรถเข้าทางวันเวย์ในสภาพเมาแล้วขับ
ปกติทางนี้นะรถจะชอบสวนทางเข้ามาบ่อยๆพอฉันให้สัญญานะ
ทางนี้
แกก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาทางนี้แล้วก็กะเวลาให้ดีๆรับรองมีเงินใช้แน่นอน
ก็ได้ นะเออเออ จัดไป
คนขับรถที่มักจะตกเป็นเหยื่อของแก๊งพวกนี้คือคนที่กลับรถในที่ห้ามกลับ คนที่ขับรถคร่อมเลนในถนนแคบๆ คนที่ดูแล้วไม่ค่อยรู้ขั้นตอนในการจัดการเมื่อเกิดอุบัติเหตุ คนขับรถในซอยแคบด้วยความไม่ระมัดระวัง ถ้าท่านผู้ชมโดนข่มขู่แบบนี้จะจัดการอย่างไร
เออฮะ ไง
เฮ้ยเฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
เออได้เออ โอ้ยโอ้
เฮ้ย
ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนขึ้นในซอยแคบ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ
โอ้ยโอ้ย้เป็นไงบ้างอะนี่ทำอะไรอยู่
ยโอ้ยโอ้ย
เออ
ทำไมไม่ลงมาดูคนเจ็บเนี่ยฮะ
โอ้ยอย่าจับสิคุณมันเจ็บคุณ
ลงมาสิแล้ว
อุ๊ยตายแล้ว
โอ้ย
เป็นไงเพื่อนเป็นไง
มา
อุ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูสิดูสิ
เป็นอะไรมากไหมคะ
แหมแล้วคุณคิดว่าผมเป็นอะไรมากไหมเล่า
โอ้
ฮะ
โอ้ย
เจ็บตรงไหนหรือเปล่าอะ
โอ้
เป็นไงเนี่ย
เป็นอะไรมากไหมคะ
แขนต้องหักแน่ๆเลยคุณถาม
โอ้ย
โอ้ยขอโทษด้วยนะคะ
ได้ดูสิแบกรถคันเบิ่มโอ้ยเจ็บ
ตายแล้ว โอ้ยทำไง
เขาเป็นนัก
เจ็บ
ดี
เบสบอลนะแล้วอย่างนี้จะขว้างบอลได้ยังไงเนี่ย
โอ
โอ้ย
ขอโทษนะคะเจ็บมากหรือเปล่า
้ย
ใจเย็นนะเพื่อนนะใจเย็นวะ
ล่ะคะ โอ้ยขอโทษด้วยนะ
โอ้
ไม่เป็นไรแล้วไม่
คะ
ย
เป็นไรแล้ว
ขอโทษด้วยค่ะขอโทษด้วย
ชายผู้เสียหายจากอุบัติเหตุ
คุณดิฮะขับรถยังไงเนี่ย
เริ่มทำให้คนขับรถที่เป็นผู้หญิงกลัวขึ้นมา
โอ้ยโอ
อยู่เนี่ย้
ย โอ้ย
โอ้ตาย
เออฉันว่าเอาเงินนี่ไปหาหมอก่อนดีกว่านะคะ
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยพอไหมพอไหม
อันนี้นี่นี่นี่ คุณคิดว่าเงินแค่นี้จะช่วยอะไรได้อะ
คิดดู
โอ้ย
ฮะ
พอหรือเปล่า
ขอโทษจริงๆนะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
คะ ค่ะงั้นก็เอานามบัตรฉันไปก่อนนะคะถ้า
ขอโทษนะโทษนะ
โอ้
ไปโรง
เป็นไงไหม
ยโอ้ย
พยาบาลแล้วก็โทรหาฉันได้เลยนะคะนี่ค่ะนามบัตรของฉันนะคะ
เพื่อนฮะเป็นไง ไหน
โอ้ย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 อืม
เบอร์นี้แน่นะ
โอ้โอ้ค่ะ
เออ
คนสมัยนี้ยิ่งเชื่อ
แน่นอนค่ะเบอร์ของฉัน
ชัวร์เปล่า
ไม่ค่อยได้อยู่อะ รีบไปโรงพยาบาลนะแล้วติดต่อไปตามเบอร์นี้นะเพื่อนนะ
อืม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 โอ้
แบกสังขารนิดนึงเพื่อนลุก
โอ้โอ้ยโอ้ยลืมเจ็บโอ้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 ยโอ้ยโอ้ย
ผู้ได้รับบาดเจ็บรับนามบัตรจากหญิงสาวแล้วก็เดินกลับ
ขอโทษด้วยนะคะ
โอ้โอ้ยโอ้
ไป
ขอโทษค่ะ
ยโอ้ยอื ม
เสร็จเจอ
ขอโทษค่ะ
ได้แล้ว
เยี่ยมมากเลยนะทีนี้ก็ติดต่อไปแล้วก็เอามาให้เยอะเลย
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ขอโทษนะคะ
นะนะเยอะๆนะนะ
แต่ว่า
โอ้โหแหมเสียงดีมากนี่เห็นไหมอืมกรอบแกรบกรอบแกรบเหมือนกระดูกเลยไหมเมื่อกี้ตีแรงไปนิดนึงแต่ตอนนี้ยังโอ้ยังเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยนะเจ็บเหมือนกันโอ้ย
อย่าบ่นเลยนะอย่าบ่นนะนะ บ่นอยู่นั่นน่ะโถ
เอาละ คราวหน้าก็ตาพี่แล้วนะ อ่ะนี่
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
อืม อืมลงทุนนิดนึง
เฮ้ยนี่นี่นี่ตีตีตีเบาๆนะเบาๆนะขาข้างนี้นะแต่แต่ว่าเบาๆนะเบาๆนะเออข้างนี้เบาๆหน่อยเออโอ้
ไว้ใจเถอะนะไม่ต้องกลัวเอานะ เอานะใจเย็นๆอืมเอานะเอออ่านี่
ยโอ้ยเจ็บโอ้ย
พวกเขาทำร้ายตัวเองก่อนจะออกมาก่อเหตุเพื่อสร้างเรื่องข่มขู่
โอ้ย พี่ไหวหรือเปล่าครับพี่โอเคนะครับสู้ๆนะพี่นะ
ไหวเพื่อเพื่อนไว้โอ้ ยโอ้ยโอ้
ว่าแต่เราควรจะจัดการกับการจัดฉากนี้อย่างไร
ย โอ้ ย ขา โอ้ยโอ้ย
ในกรณีที่เมาแล้วขับหรือว่าฝ่าฝืนกฎจราจรจนเกิดอุบัติเหตุนั้น ไม่ควรจะกลัวคำข่มขู่ของผู้เสียหายแล้วยอมทำตามนะครับแต่ควรที่จะแจ้งบริษัทประกันให้เข้ามาดูสถานที่เกิดเหตุและช่วยจัดการกับเหตุที่เกิดขึ้นไปตามกระบวนการมันจะเป็นการที่ดีกว่านะครับ
ทำยังไงดีล่ะครับทีเนี้ยโอ้โถเอ้ย
โอ้พี่ระวังนะพี่
ฮัลโหล
เป็นอะไรไหมเนี่ยพี่
บริษัทประกันใช่ไหมคะ
นี่ไงเพื่อนใจเย็นนะใจเย็นนะ
พอดีเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ ช่วยมาดูหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โอ้โอ้เอาตายละ
ไปกันเถอะไปกันเถอะไป
เรียกเองเลยอ้าว
ค่ะค่ะ ค่ะ
ว้า
โอ้โห
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
หมดมุก
แม้จะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆ
ไปเลยไปเลย
ค่ะ
น้อยๆก็ควรจะแจ้งบริษัทประกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ดูนี่นะคะ วันที่เกิดอุบัติเหตุ สถานที่ และนี่จำนวนเงินที่ตกลงกันไว้นะคะ
แหมใช้หัวหมอ
ในกรณีที่ตกลงกันณสถานที่เกิดเหตุก็ควรจดบันทึกรายการที่
และก็คือข้อมูลทั้งหมดนะคะ
เออ
ตกลงกันไว้เป็นลายลักษณ์อักษร
ไหวไหมเนี่ยโอ้
ยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
เอา อืม
คนเจ็บช่วยโชว์แขนหน่อยนะคะ
โอ้โหอ่าฮะ
แขนหักเลยเนี่ย
จะถ่ายแล้วนะคะ
หักหลายซี่มีหลักฐานด้วย
ค่ะ
ถ่ายรูปจุดเกิดเหตุเอาไว้หลายๆมุมเพื่อนำมาเป็นหลักฐาน
โอ้ตายละถ่ายยังมีความสุขโอ้ยโอ้ย
เป็นไงไป ศอกเน่าเลยโอ้โห
เมื่อกี้เห็นใช่ไหมคะว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ
โอ้ยังไงเนี่ย
โอ้ค่ะ
ในกรณีที่มีผู้เห็นเหตุการณ์ควรจะยืนยันให้แน่ว่าเขาเห็นเหตุการณ์ตอนเกิดเหตุจริงหรือไม่
คนที่ไหน